สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องสวนสไตล์ข่อยคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งแปลงผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำวน ว่าเป็นแบบใด ใช้งบประมาณเท่าใดค่ะ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาว่าข่อยอยากเฮ็ดแปลงผักคือเจ้า ใช้งบประมาณประมาณจักบาท มันคือเป็นตาเฮ็ดดีแท้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยสิมาบอกค่าใช้จ่ายคร่าวๆค่ะว่า มื้อนี้ใช้งบจักบาท เป็นระบบแปลงแบบใด ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นแปลงผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำวน เพิ่นเอิ้นระบบน้ำวน เพราะว่าน้ำมันหมุนเวียนกัน ระบบนี้ต้องใช้ไฟฟ้าในการควบคุม งบประมาณอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาทต่อโต๊ะปลูก รวมทั้งเบิดนี่พร้อมปลูก ตกอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาท มีหยังแหน่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง เป็นโต๊ะปลูก โต๊ะปลูกก็คือนี่ เป็นโครงเหล็ก อันที่เป็นโครงเหล็กนี่เขาเอิ้นว่าโต๊ะปลูก โต๊ะปลูกตัวนี้สั่งเพิ่นเฮ็ดมาสำเร็จ ราคา 3,500 บาทค่ะ 3,500 บาท กว้าง 2 เมตร ความกว้าง 2 เมตร ยาว 6 เมตรค่ะ เป็นโครงเหล็กทั้งเบิด เป็นเหล็กแป๊บ ขนาด 4 หุน ขนาด 4 หุนกลม นี่เพิ่นดัดมาให้เรียบร้อยค่ะ เพิ่นก็เอามาส่งแล้วก็เอามาประกอบเอง ส่วนด้านล่างขาโต๊ะตรงนี้ เป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วค่ะ เฮาก็เอาแบบนี้มาเสียบลงเลย จั่งซี้ ประกอบง่ายๆค่ะ เฮาสั่งมาสำเร็จ 3,500 แล้วก็สิ่งที่ได้ลงทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือ รางปลูก รางปลูกสีขาวตัวนี้ ใช้ทั้งเบิดเก้าเส้นค่ะ ใช้ทั้งเบิดเก้าเส้น เส้นหนึ่งสิปลูกได้ 30 ต้น 30 ต้นกะโต๊ะนี้สามารถปลูกได้ 270 ต้นค่ะ เฮาซื้อมาในราคา 265 บาทต่อหนึ่งเส้น ต่อหนึ่งเส้นเนาะค่ะ บัดนี้มันก็สิมีโปรโมชั่นที่หนูซื้อมา มีโปรโมชั่น ซื้อ 10 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 1 หมายความว่าซื้อรางปลูกตัวเนี้ย 10 เส้น มันสิแถมรางรวมน้ำหนึ่งเส้น รางรวมน้ำเป็นตัวนี้ อันนี้คือเขาแถมมา เฮาบ่ได้ซื้อ เพราะว่าเฮาซื้อตัวนี้ 10 เส้น ถ้าซื้อเก้าเส้น มันบ่ได้แถมค่ะ เฮาต้องซื้อรางรวมน้ำเอง เส้นละ 265 บาท ซื้อ 10 แถม 1 นี่ล่ะ นี่เด้อ สำหรับผู้ใดที่อยากสั่งค่ะ อยากสั่ง เบิ่งได้ แล้วก็มี นี่ค่ะ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าหัวจ่ายน้ำ นี่ อันสีส้มๆที่เฮาเห็นนี่ค่ะ เป็นท่อ เป็นท่อสีส้มๆนี่ หัวจ่ายน้ำ ราคาอยู่ 500 บาท 500 บาท แล้วก็สิมีตัวนี้ ของอ ของอ ท่อสี่หุน นี่ค่ะ อยู่ประมาณ 100 บาท รวมอุปกรณ์ทั้งเบิด อันต่อไปก็สิเป็นหลังคา หลังคาพลาสติกใส ซื้อมาในราคา 5,000 บาทค่ะ ต่อหนึ่งม้วน ความหนา 100 ไมครอน สามารถซื้อมาเป็นม้วนแบบนี้ มันก็เหลืออีกตั้งหลาย แล้วก็สิ่งต่อไปก็เป็นผ้าสแลนค่ะ ผ้าสแลนข้างบน อันนี้จำเป็นมาก ถ้าแดดแฮงเราก็กาง ถ้าบ่มีแดดเราก็หบไว้ เราสามารถเฮ็ดให้มันปิดเปิดได้ อย่างเช่นตัวเนี้ย ปิดเปิดได้ค่ะ แล้วก็อีกตัวต่อไปที่เราสิได้ซื้อก็คือนี่ค่ะ แนวกิ๊บติดผ้ายาง กิ๊บติดผ้ายาง นี่จำเป็นมาก กันผ้ายางบ่ให้ออก ตัวละ 5 บาท 5 บาท โต๊ะหนึ่งใช้อยู่ประมาณ 30 ตัวค่ะ 30 ตัว นั่นละ อันนี้ก็เป็นราคาโดยประมาณเนาะค่ะ ราคาโดยประมาณ ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาท โอ้ ยังบ่รวมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอยู่ข้างในพู้น ปั๊มน้ำตัวละ 300 แล้วก็มีอ่างปูน อันนี้ใบละ 150 บาทค่ะ ราคาประมาณคร่าวๆ ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ สำหรับผู้ใดที่สนใจ อยากปลูกผักไฮโดรโปนิก ยังบ่ทันได้มีความรู้ อยากปลูกเป็นระบบน้ำนิ่งน้ำวนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ อยู่ในเพจสวนสไตล์ข่อย หรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้ หรือว่าสิทักเข้ามาในข้อความทางยูทูบนี่ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ